แวะไปดูที่พม่าหน่อยครับพม่ากระหึ่มเข้าสู่วันที่สี่ตบเท้าต้านรัฐประหารเมินกฎอัยการศึกนะ ไปดูภาพกันหน่อยคุณผู้ชมครับหลายเมืองใหญ่ในประเทศพม่าหรือว่าเมียนมาณขณะนี้เนี่ยนะครับ เกิดการออกมาชุมนุมของพี่น้องประชาชน สาขาอาชีพต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ ในหลายเมืองหลายจุดทั่วทั้งประเทศ วันนี้เข้าสู่วันที่สี่นะครับไม่มีวี่แววว่าคนจะลดน้อยลง แม้ว่าทางกองทัพของพม่านำโดยมินอองไลน์เนี่ยนะครับจะประกาศกฎอัยการศึกในบางพื้นที่นะ แล้วก็ประกาศเคอร์ฟิวก็คือห้ามออกจากเคหสถานหรือว่านอกบ้านตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาถึงตีสี่ สองทุ่มถึงตีสี่ และเราเห็นภาพที่คุ้นชินก็คือตำรวจปราบจลาจลรวมไปถึงรถควบคุมฝูงชนและรถสลายการชุมนุมคล้ายๆกับรถจีโน่ของบ้านเราเนี่ย เริ่มมีการฉีดน้ำเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็มีการเตือนผู้ชุมนุมแล้วว่าถ้าไม่สลายการชุมนุมอาจจะมีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่ยกระดับมากยิ่งขึ้น แต่คุณผู้ชมดูนะครับว่าคนพม่าเป็นจำนวนมากก็ไม่ได้หวั่นเกรง และยกระดับการชุมนุมเข้าสู่วันที่สี่แล้ว ดูฮะ ถ้าดูภาพมุมสูงตอนนี้ไม่ว่าจะชุมนุมที่ไหนมันก็จะคล้ายๆกัน สภาพแวดล้อมที่พม่าเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรามากนัก เวลาเรามองภาพการออกมาชุมนุมออกมาชูสามนิ้ว เห็นไหมฮะ คุณผู้ชมนี่วันที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่พม่าเนี่ยจะไปจบลงตรงไหน ไทยเราก็บอกว่ามีจุดยืนแบบเดียวกับที่อาเซียนแถลงเอาตามนั้นอย่างวันนี้ก็มีนิวซีแลนด์นะครับซึ่งเป็นประเทศแรกที่ออกมาประกาศ ต้านการทำรัฐประหารของพม่าแล้วก็ตัดความสัมพันธ์ด้วย ก็ถือว่าเป็นประเทศแรกๆของโลกเลยนะครับที่มีจุดยืนชัดเจนคุณผู้ชมดูฮะ นี่ กองทัพพม่าบอกว่าต้องการควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับรับปากกับประชาชนหนึ่งปีนะ แล้วจะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ที่ยุติธรรมเพราะว่า กองทัพเข้ามารัฐประหารในครั้งนี้ให้เหตุผลว่าเกิดการทุจริตในการเลือกตั้งเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะ เดี๋ยวจะจัดการเลือกตั้งใหม่แต่ เหตุผลก็ไม่เพียงพอสำหรับประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ออกมาชุมนุมนี่ การ ตอบโต้กองทัพและก็ทหารในครั้งนี้มีการตีหม้อตีไหตีชามกะละมัง ตีหม้อไล่รัฐประหาร ปรากฏว่าโยงหรือไม่โยงยังไงวันพรุ่งนี้นะครับกลุ่มราษฎรก็จะกลับมาชุมนุมอีกครั้งเห็นนัดกันที่สกายวอล์ก ก็จะตีหม้อไล่เผด็จการนักข่าวก็ไปถามเพนกวินว่าเฮ้ยโยงพม่าหรือเปล่าโหนพม่าหรือเปล่าโหนกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่กำลังเรียกร้องเรื่องเงินเยียวยาหรือเปล่าเพนกวินก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันนะแต่ถ้าตีหม้อเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพม่าไปแล้วนะครับ ที่เขาใช้ ในเชิงสัญลักษณ์เพื่อต่อต้านการทำรัฐประหาร วันที่สี่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าการชุมนุมของเราในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจริงๆที่พม่าโควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับ โควิดเขาก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเยอะกว่าเราเอาว่าง่ายๆแบบนี้นะคนติดทั้งประเทศบ้านเขาเนี่ยก็หลักแสนนะครับ นะ แต่ ผมไม่กลัวแล้วมั้งครับ ออกมาต่อต้านรัฐประหารขนาดนี้ อืม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ